เคยคิดกันไหมครับว่าภูมิปัญญาเก่าแก่ของไทยเราเนี่ยจะเอามาช่วยแก้ปัญหาความยากจนในยุคนี้ได้ยังไง วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ ที่เอาความรู้ของผู้เชี่ยวชาญมาบวกกับพลังของ AI เพื่อหาทางออกจากปัญหาความยากจนในชนบท ภายใต้กรอบความร่วมมือของอาเซียนครับ ใช่เลยครับ นี่แหละคือคำถามใหญ่ใจความสำคัญของเราในวันนี้เลย ว่าภูมิปัญญาที่เราสืบทอดกันมาเนี่ย มันจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยปลดล็อกปัญหาความยากจนในยุคใหม่ได้จริง ๆ หรือเปล่า มาลองหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูทางออกเนี่ย เราต้องเข้าใจสภาพของปัญหากันก่อน ซึ่งก็คือเรื่องความยากจนกับความเหลื่อมล้ำในพื้นที่ชนบทของบ้านเราเนี่ยแหละครับ เป็นปัญหาที่มันฝังรากลึกมานาน แล้วก็กระทบกับชีวิตผู้คนเยอะมากจริง ๆ ดูภาพนี้สิครับ มันสะท้อนปัญหาได้ชัดเจนมากเลยเนาะ เราจะเห็นเลยว่ามันมีช่องว่างทางเศรษฐกิจที่ใหญ่มากๆ ระหว่างคนในเมืองกับคนในชนบท นี่แหละครับคือหัวใจของความเหลื่อมล้ำเลย แล้วมันก็ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ย นี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิตินะครับ แต่มันคือความท้าทายจริง ๆ ที่เราต้องรีบหาทางแก้ไข แต่ว่าปัญหานี้ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่เจอนะครับ ในระดับภูมิภาคอาเซียนเองเนี่ยเขาก็พยายามสร้างแนวร่วมเพื่อจัดการกับปัญหานี้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่ากรอบความร่วมมือที่ว่าเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง เรื่องนี้เนี่ยเขาคุยกันจริงจังในเวทีระดับสูงของอาเซียนเลยนะครับ อย่างการประชุมรัฐมนตรีด้านการพัฒนาชนบทและขจัดความยากจน ซึ่งเขามีชื่อย่อๆว่า AMRDPE ตรงนี้แหละครับที่เป็นเวทีหลักเลยที่เขาจะมาวางนโยบายแล้วก็กำหนดทิศทางความร่วมมือกัน โครงสร้างการทำงานของเขาอาจจะดูซับซ้อนนิดนึงเนอะแต่จริงๆแล้วหัวใจหลักของมันคือการทำงานร่วมกันครับ เริ่มจากระดับนโยบายเลย ที่เปิดให้ทั้งรัฐ เอกชน และก็ประชาชนเข้ามาคุยกัน แล้วก็ลงลึกไปถึงการสร้างเครือข่ายหมู่บ้านในอาเซียน เพื่อให้เชื่อมถึงชาวบ้านจริง ๆ จากนั้นก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยกลับขึ้นมาผลักดันในระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสอีกทีหนึ่ง เอาละครับ มาถึงส่วนที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดแล้ว คือมันจะเป็นไปได้ไหมครับว่าคำตอบของปัญหาความยากจนที่เราตามหากันมานานเนี่ย มันอาจจะซ่อนอยู่ในรากเหง้าในภูมิปัญญาของไทยเรานี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน พอพูดถึงภูมิปัญญาไทย รากฐานแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการปลูกผักกินเองหลังบ้านนะครับ แต่มันคือกรอบความคิดในการพัฒนาที่เน้นความสมดุล ความพอดี และความยั่งยืน ซึ่งมันเอาไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลย หลักการสำคัญของปรัชญานี้ก็มี 3 ข้อหลักๆ ครับ ง่ายๆเลยนะ 1. คือความพอประมาณ ก็คือทำอะไรให้มันพอดีพอดี ไม่มากไม่น้อยไป 2. ความมีเหตุผล คือคิดก่อนทำตัดสินใจอย่างรอบคอบ และ 3 คือการมีภูมิคุ้มกันที่ดี เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับเรื่องไม่คาดฝันได้ เสาหลักต้นที่ 2 ที่แข็งแกร่งไม่แพ้กันเลยก็คือ พลังของชุมชนครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มออมทรัพย์ วิสาหกิจชุมชน หรือวัฒนธรรมการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ลองนึกภาพตามนะครับ สิ่งเหล่านี้มันเหมือนเป็น safety net หรือตาข่ายนิรภัยที่คนในชุมชนช่วยกันถักทอขึ้นมาเอง ซึ่งมันแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆเลย ต่อมาก็คือภูมิปัญญาในภาคเกษตรกรรมที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นเลย การทำเกษตรผสมผสานเนี่ยมันไม่ใช่แค่การปลูกพืชหลาย ๆ อย่างในที่เดียวนะครับ แต่มันคือการสร้างระบบนิเวศเล็ก ๆ ที่ทุกอย่างมันเกื้อกูลกัน ซึ่งมันช่วยลดความเสี่ยงจากราคาพืชผลที่ไม่แน่นอน และก็ยังช่วยสร้างรายได้ที่มั่นคงให้เกษตรกรได้ตลอดทั้งปีด้วย และสุดท้าย อย่ามองข้ามของดีที่เรามีอยู่กับตัว นั่นก็คืองานหัตถกรรมครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอ เครื่องปั้นดินเผา หรือเครื่องจักสานของพวกนี้เนี่ยอย่ามองว่าเป็นแค่ของที่ระลึกนะครับ แต่มันคือสินทรัพย์ทางปัญญาชั้นยอดเลย ที่สามารถเอาไปต่อยอด สร้างแบรนด์ สร้างเรื่องราว และก็สร้างรายได้ให้ชุมชนได้แบบมหาศาลเลย เอาละครับ ทีนี้เราเห็นแล้วว่าเรามีของดี มีรากฐานที่แข็งแกร่งอยู่ในมือแล้วเนาะคำถามสำคัญต่อไปก็คือ แล้วเราจะเอาสมบัติล้ำค่าเหล่านี้มาผสมผสานกับนวัตกรรม และเทคโนโลยีในโลกยุคใหม่ได้ยังไง จุดนี้แหละครับ คือจุดที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ลองดูตัวอย่างการเชื่อมโยงที่น่าทึ่งนี่สิครับ จากกลุ่มออมทรัพย์เล็ก ๆ ในชุมชน พอเอาเทคโนโลยีฟินเทคเข้ามาช่วยปุ๊บ โห สามารถเข้าถึงแหล่งทุนที่ใหญ่ขึ้นได้เลย หรือว่าการแลกเปลี่ยนความรู้ที่เคยทำกันในหมู่บ้าน ก็ขยายผลผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล ให้คนทั้งอาเซียนได้เรียนรู้ไปด้วยกัน นี่แหละครับ คือการเอาสิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองโลกมารวมกันจริง ๆ พอเราเอาทุกอย่างมาประกอบร่างกัน เราจะเห็นหัวใจสำคัญอยู่ 4 ข้อครับ นั่นก็คือ 1. ต้องให้ชุมชนเป็นเจ้าของและเป็นคนนำการพัฒนาด้วยตัวเอง 2. ใช้นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อต่อยอดภูมิปัญญาเดิมไม่ใช่เข้าไปแทนที่ 3. ทุกนโยบายต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลจริง และสุดท้าย 4. คือการสร้างเครือข่ายเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ และจากการวิเคราะห์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันไม่ได้จบแค่ในกระดาษนะครับ แต่มันนำไปสู่พิมพ์เขียวที่จับต้องได้ เป็นข้อเสนอเชิงนโยบายที่ชัดเจนเลยสำหรับอาเซียนที่จะเอาไปลงมือทำได้จริง ๆ ข้อเสนอในแผนนี้ก็มีตั้งแต่การตั้งศูนย์กลางภูมิปัญญาขึ้นมาเลยครับ เพื่อรวบรวมความรู้ดีๆ ไม่ให้มันหายไป มีการเชื่อมโยงสินค้าชุมชนเข้ากับตลาดอาเซียนโดยใช้เทคโนโลยี เสริมความแข็งแกร่งของเครือข่ายหมู่บ้าน ไปจนถึงการสร้างระบบวัดผลที่ชัดเจน เพื่อให้แน่ใจว่าทุกโครงการที่ทำไป มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้จริง ๆ และนี่ก็คือบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดของการวิเคราะห์ครั้งนี้ครับ ภูมิปัญญาไทยเมื่อเอามาผสานเข้ากับนวัตกรรม และพลังของชุมชน 3 สิ่งนี้แหละครับ จะกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่จะนำเราไปสู่การขจัดความยากจนได้อย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับ แต่สำหรับทั้งภูมิภาคอาเซียนเลย และทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้นะครับ มันคือบทสรุปจากการวิเคราะห์ที่เกิดจากความร่วมมือที่ไม่ธรรมดาเลย ระหว่างมันสมองของผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมนุษย์ คือท่านดรสำราญสมพงษ์กับพลังการประมวลผลของปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งมันก็แสดงให้เราเห็นถึงศักยภาพที่น่าทึ่งมากๆ ของการนำสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์และเทคโนโลยีมารวมกันครับ